ทำไมจิตใจของคนในปัจจุบันถึงแย่ลง แย่ลงอย่างรวดเร็ว อย่างอย่างที่ ว่าว่าสวนทางกับเทคโนโลยีอย่างตรงข้ามกันเลย เทคโนโลยีเป็นบวกจิตใจเป็นลบ ผมรู้สึกว่า คนเราใช้ชีวิตเร็วเกินไป อะไรก็ต้องเร็ว อะไรก็ต้องเร็วไปซะทุกอย่าง ลองชะลอให้ช้าลง เอาง่ายๆครับ คือคือคนเราไม่เห็นไม่เห็นตัวเองไม่เห็นเข้าไปข้างในอย่างที่อาจารย์ว่าว่าเราไม่มีตาใน เราไม่เห็นข้างใน เราไม่รู้ว่าข้างในเราเป็นยังไงไปแล้ว ลองใช้ชีวิตให้ช้าลง ย้อนกลับมาดูตัวเอง แล้วก็ถ้าจะให้ดีก็คือมาเข้าคอร์สอย่างเงี้ย จะจะเป็นการศึกษาได้ตรงทางมากกว่าที่เราจะไปศึกษาเอง ให้ทิ้งทิฏฐิทิ้งอัตตาตัวตนที่เชื่อว่าไม่มีจริง ลองเปิดใจแล้วก็เข้ามาศึกษาดู คือคือเรื่องของการใช้ชีวิตให้ช้าลงเนี่ยมีความเชื่ออยู่แล้ว ลองง่ายๆครับ <coughs> เส้นทางจากที่หนึ่งไปที่หนึ่ง สมมุติว่าที่ที่เดินทางประจำทุกวัน ขับรถยนต์ไป นะครับ วันรุ่งขึ้นคุณลอง ปั่นจักรยานไป ถัดมาอีกวันคุณลองเดินไป ครั้งสุดท้ายคุณลองเดินถอดรองเท้า มันเหมือนทางคนละเส้นเหมือนหนังสือคนละเล่ม มันจะเป็นอะไรที่คุณจะไม่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย พอเราใช้ชีวิตให้ช้าลง เราจะเห็นอะไรมากขึ้นเหมือนอ่านหนังสือ อ่านหนังสือเร็วๆกับอ่านหนังสือช้าๆ อ่านหนังสือช้าๆเก็บรายละเอียดได้มากกว่า ลองใช้ชีวิตให้ช้าลงดู ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบครับ ไม่ต้องรีบ เวลาในชีวิตของจิตเราเนี่ยมีอีกเยอะ จะกี่ร้อยกี่พันปีผมก็ไม่รู้ละตราบจนจนโลกมันไม่มีที่ให้มนุษย์เกิด ถ้าพูดถึงเริ่มศึกษาธรรมะเนี่ย ปีสองปีสามผมศึกษาในเชิงของวิทยาศาสตร์ แล้วลักษณะของผมคือผมเชื่อในวิทยาศาสตร์ตอนแรกนะครับ เป็นเป็นคนที่มีความมั่นใจมีอัตราตัวตนสูง แล้วก็เชื่อว่าวิทยาศาสตร์คือทุกอย่าง ไม่ไม่เคยเชื่อธรรมะในจุดที่วิทยาศาสตร์อธิบายไม่ได้นะครับ แต่จุดที่วิทยาศาสตร์อธิบายได้หรือผมคิดเองได้ อันนั้นคือผมก็เชื่อ ก็เริ่มศึกษามาตั้งแต่ตอนนั้น แล้วก็พอศึกษาลึกขึ้นลึกขึ้นเราก็ได้รู้ว่าที่เราไม่เชื่อเพราะเรายังศึกษาไม่จบ เมื่อเราย้อนกลับมาดูตัวเองแล้วรู้ว่าเราโง่แค่ไหนเนี่ย เราก็จะได้รู้ว่า ยังมีอีกมากที่เราไม่รู้และเรารู้ผิดผิด การไม่รู้ดีกว่ารู้ผิดผิด เพราะว่าถ้ารู้ผิดผิดมันก็จะรู้ผิดผิดไปจนวันตาย แต่ถ้าหากว่าเราไม่รู้เรายังศึกษาให้รู้ถูกต้องได้ ก่อนขึ้นปีสามแม่ได้ติดต่อให้เข้าคอร์สของคุณแม่สิริกรินชัยคอร์สพัฒนาจิต เป็นอะไรที่ สามวันแรกอึดอัดมาก ทำให้เราได้เห็นว่าทุกทางกายไม่สู้ทุกทางใจ เพราะว่าอยู่ก็อยู่ห้องแอร์กินก็มีกินสามมื้อนอนก็นอนเยอะกว่าอยู่บ้านอีก แต่ทุกข์ เพราะเราฝืนเพราะเราแช่อยู่กับชีวิตผิดๆมานานทำให้เราต้องฝืนเพื่อปรับชีวิตให้ถูกต้อง การที่เข้ามาปฏิบัติธรรมเนี่ย จะทำให้เห็นในส่วนนี้ชัดเจนชัดเจนมากทั้งเรื่องของการยึดติดเรื่องของว่าที่ที่จะมีพูดกันบ่อยๆก็คือมันเป็นสิ่งนอกกายร่างกายเราก็เป็นสิ่งนอกกายคือนอกจากนี้แล้วเนี่ยพอเราสังเกตเห็นว่า ทุกอย่างที่อยู่ในโลกนี้ที่เป็นกายหยาบไม่ว่าจะเป็นวัตถุร่างกายสิ่งมีชีวิตทุกอย่างเป็นสิ่งนอกกาย จะทำให้อัตราตัวตนของเราเนี่ยลดลงว่าตัวเราจริงๆนั้นไม่มีแล้วเราแสวงหาประโยชน์ใส่ตัวเพื่ออะไรถ้าในเมื่อตัวเราไม่มี ใช่ไหมครับพอเราไม่จำเป็นต้องแสวงหาประโยชน์ใส่ตัว เราจะเริ่มแสวงหาประโยชน์แบ่งปันให้เพื่อนมนุษย์มากขึ้น